ปิดท้ายทริปเลยก่อนกลับกันหน่อยครับ ขอมาชมบรรยากาศยามเย็นพลบค่ำของเมืองเลยกันไปเลย แบบเนี้ยน้องเขตก็คงจะเก็บความประทับใจกลับกรุงเทพไปได้อย่างล้นเลยแหละครับ
เอาละครับคุณผู้ชมเราไปเที่ยวกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็ได้กินอาหารเมนูสุดพิเศษของคุณนายแล้วนะครับ
ค่ะเมี่ยงสมุนไพรแล้ว
ใช่ครับแต่ตอนนี้มันยังไม่หมดแค่นี้ก่อนกลับนะฮะคุณนายพาเขตมาที่นี่ครับที่นี่คือที่ไหนครับ
ใช่แล้ว ค่ะที่ตลาดเลาะเลยนะคะจะมีของกินเล่นแล้วก็ของทานแล้วก็ของฝากเยอะแยะนะคะ
ครับ ผมเชื่อว่าบรรยากาศข้างในเนี่ยต้องมีของซื้อของกินให้เดินเยอะแยะมากมายไม่ต่างจากถนนคนเดินถือว่าเป็นถนนคนเดินได้เลยป่ะครับอันนี้
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคน่าจะเป็นอีกหนึ่งตลาดที่น่าสนใจมากครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปเดินดูของกินกันดีกว่าครับไปกันเลยครับ
ถือว่าเป็นแหล่ง ค่ะเชิญค่ะ
เลาะเลยครับผมเลาะเลยเลาะเลย โอ้โหอันนี้
ผ่านไหมคะ
ผ่านไหมครับ
ผ่านค่ะ
นี่นะครับนี่เป็นจุดคัดกรองนะครับก่อนเข้าตลาดทุกครั้งนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปเดินกันในตลาดครับผม
ค่ะขอบคุณนะ
ไปครับ ครับผมมาที่ร้านนี้นะครับเฮ้ยเดี๋ยวก่อนคนนี้หน้าตาคุ้นมากเลยเดี๋ยวก่อนคนนี้หน้าตาคุ้นมากเลยเหมือนขับรถให้เราอยู่ทำไม
ทำไมมันไม่อยู่ล่ะคะ
ทำไม ทำไมมาอยู่ร้านนี้ได้อ้าวร้านแฟนโอ้โหรีบถึงว่ารีบจอดรถรีบรีบวิ่งลงมาเลย
ดีค่ะ
ครับนี่ร้านหอยยิ้ม
ร้านหอยยิ้มค่ะ
ผมเป็นร้านที่ขายเกี่ยวกับพวกยำต่างๆใช่ไหมคุณนาย
ใช่ค่ะ
ชื่อร้านหอยยิ้มแล้วดูจากสุขลักษณะนะครับคุณผู้ชมสะอาดมากๆนะครับผม
ของสดเราจะทำวันต่อวันนะคะ
อืม
จะทำวันต่อวันหมดไม่มีสต็อกของค่ะ
โอ้โห
หมดแล้วหมดเลยถ้าทันก็ทันหมูนี้จะสดเนื้อหวานนะคะ
โอ้โหเอาจริงนะครับผมทุกอย่างดีหมดนะคนนี้ยืนภาคภูมิใจอยู่คนเดียวเลยเนี่ย <laughs> ยืนอยู่ข้างหลังแฟนเราเยี่ยม <laughs> อันนี้คือ
แล้วน้องเกดเคยทานไหม
ไม่เคยครับ
อ้าวเดาซิว่าคืออะไร
เอ่อเป็ด <laughs> ลูกเป็ด
ลูกเป็ดใช่ไหมคะ ไม่ใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้เป็นอะไรครับพี่
นี่คือ
นกกระทาหมุนค่ะ
เฮ้ยเอาจริงนะผมไม่เคยกิน
ครับผม
เดี๋ยวเราจะชิมนี่นะครับ <laughs> เป็นการกินนกกระทาครั้งแรกในชีวิตอร่อยเหมือนไก่แต่มีความเหนียวของมวลเนื้อโอเคเยี่ยมผ่านผมขอบคุณคร
ค่ะขอับคุณค่ะ
บไปลุยต่อ มาอีกหนึ่งร้านนะครับอันนี้คุณนายแนะนำเลยนะครับครับผม
ค่ะ เจ้านี้นี่ค่ะแมคคาเดเมียของจังหวัดเลยเจ้าภูเรือสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับอันนี้เป็นเจ้าของภูเรือนะครับเป็นแมคคาเดเมียนะครับผมที่เซตนี้คือพร้อมรับประทานเลย
พร้อมรับประทานได้เลยค่ะ มีอบเกลือกับธรรมชาตินะคะ
มันมันต่างกันยังไงจ๊ะพี่อันนี้
อันนี้เม็ดเต็ม เม็ดเต็ม
เม็ดเต็ม
อ่า เม็ดซีก ด้านนี้นะคะ เม็ดซีก
ก็คือเม็ดมันจะแบบเป็นซีกๆ
อ๋อคือ
ค่ะ คุณลูกค้าชอบแบบไหนคะ
อ๋อแสดงว่าอันนี้เต็มเม็ดแล้วเม็ดสวย
เอาเม็ดเต็มเม็ดเต็มอร่อยใช่ไหมครับเอาเม็ดเต็ม
อ่าเม็ดเต็ม
เดี๋ยวเราชิมกันนะครับอืมเม็ดสวยกรอบหอม perfect ครับนี่แหละแมคคาเดเมียที่ถูกต้อง
เชิญมาอุดหนุนร้านเราได้นะคะ ถั่วแมคคาเดเมียที่ตลาดเลาะเลย ใหม่สดกรอบ
ครับ
มันยิ่งเคี้ยวยิ่งมันยิ่งเพลิน
อืม
confirm
ยิ่งเคี้ยวยิ่งมัน
<laughs>
ค่ะเราจะปิดท้ายด้วยของทานที่หายากมีเฉพาะที่จังหวัดเลยนะคะ
ครับผม ครับ
ข้าวทอดไทยเลย
ข้าวทอดไทยเลยสวัสดีคร
เดี๋ยวให้ค่ะ
ครับ สวัสัดีคร
บ
ดีค่ะ
ั
ทำไมเรียกว่าข้าวทอดไทยเลยครับ
บสวัสดีครับ ครับ เป็นข้าวทอดที่คนเลยนะคิดค้นสูตรขึ้นมา
ครับ
ส่วนผสมหลักก็คือจะเป็นข้าวเหนียวไข่เครื่องปรุงเครื่องปรุงรส
อ๋อ
อืม เมื่อก่อนจะเป็นข้าวเหนียวทาไข่แล้วปิ้ง ตอนนี้คุณพี่ก็พัฒนาสูตรมาเรื่อยๆจนเป็นเอามาทอด
ใช่ ความแตกต่างก็คือข้าวเหนียวมันจะแข็ง แต่ข้าวทอดมันจะนุ่มกรอบ
อืม จะนุ่มกว่า
ใช่
พูดขนาดนี้แล้วต้องขอลองชิมหน่อยแล้วกันครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมได้เลยครับ
ผม ขอบคุณครับ นุ่มพอดีคำ
กรอบนอกนุ่มใน
ทานง่ายใช่ครับ
ใครที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดเลยนะครับ ร้านข้าวทอดไทยเลยมีที่เดียว
นี่สังเกตได้ง่ายมากนะครับ
นะครับถ้าท่านมาเมืองเลยแล้วไม่ได้ชิมข้าวทอดไทยเลย ถือว่าท่านมาไม่ถึงเมืองเลยครับ
นี่แสดงว่าท่านเลยครับผม
อ่า
ครับผม
ที่จังหวัดเลยเนี่ยของกิน
คลุก ค่ะใช่ค่ะ
เยอะมากแล้วก็หลากหลายมาก
มีสารพัดเลยค่ะ
สารพัดเลยนะครับ ที่นี่นะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่ไม่ควรเลยเลยครับนั่นก็คือจังหวัดเลยนั่นเองนะครับและที่สำคัญที่นี่นะครับมีอาหารให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแล้วก็ผู้คนที่นี่น่ารักมากๆด้วยนะครับผมอ่ะสุดท้ายนี้นะครับเดี๋ยวให้คุณนายนะครับเชิญชวนคนมาเที่ยวจังหวัดเลยหน่อยครับ
ค่ะ โอ้จังหวัดเลยนะคะ ที่เที่ยวแค่นี้ยังไม่ถึงครึ่งนะคะ
ยังไม่ถึงครึ่งเลยครับผม
ค่ะ ยังมีเที่ยวอีกเยอะมาก อย่างต่อไปก็จะมีเทศกาลของพระธาตุศรีสองรักนี่ก็มีผีตาโขนนะคะ
ครับผม
ที่อำเภอเชียงคานก็ยังมีสกายวอล์ก
ครับ
นอกจากนี้ที่ในตำบลนาอ้อของเราก็มีหุ่นฟางเนี่ยเราก็จะมีบ้านเก่าของไทยลื้อ
อืม อืม
สมัยโบราณจะมีเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ดูเลยนะคะ
ครับ
ที่เที่ยวเยอะให้ดูที่ปฏิทินการท่องเที่ยวของจังหวัดเลยค่ะ ว่ามีทุกเดือนเลยค่ะ
ว้าวเป็นไงครับคุณผู้ชมบอกแล้วจังหวัดเลยเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณคุณนายของเรานะครับคุณนายนงนิตเนียมสิรินะครับภริยาผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดเลยและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเลยครับขอบคุณคุณนายมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และวันนี้นะครับทางรายการคุณนายจ่ายตลาดก็มีกิฟต์เซตจากน้ำมันถั่วเหลืองตาหงุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดมอบให้ด้วยครับน้ำมันถั่วเหลืองตาหงุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดนะครับประกอบไปด้วยน้ำมันถั่วเหลืองตาหงุ่นน้ำมันข้าวโพดน้ำมันคาโนล่าและน้ำมันเมล็ดดอกทานตะวันนะครับมอบให้กับคุณนายครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ และวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการนะครับน้ำมันถั่วเหลืองตาหงุ่นไม่เป็นไขใสสะอาดนะครับโรงแรมนะครับฟอร์จูนดีเลยนะครับสำหรับที่พักสวยๆให้พวกเราทีมงานได้พักผ่อนกันนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับและวันนี้นะครับทางรายการคุณนายจ่ายตลาดนะครับก็มีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกอีกเช่นเคยนะครับแต่ต้องรอดูนะครับว่าคำถามวันนี้คือคำถามอะไรนะครับต้องรอดูจนจบรายการนะครับผมและสามารถชมย้อนหลังได้นะครับทาง YouTube Channel ไอ เอ็ม ที วี เอช ดี นะครับที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับอาทิตย์หน้านะครับจะไปจ่ายตลาดหรือเที่ยวที่ไหนนั้นต้องรอติดตามชมนะครับแต่ตอนนี้นะครับมีคาเฟ่และโปรโมชั่นดีๆมารออยู่ครับไปชมกันเลยครับ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้จะอยู่ที่ชั้น สามสิบเก้า ของตึกสาทรสแควร์นะคะ ที่ร้าน Hubani Truffle Bar and Restaurant นั่นเอง และข้างหน้านี่เป็นแบบขนมหวานและเครื่องดื่มแบบชื่อที่ไม่ธรรมดามาก เพราะว่าวันนี้แขกรับเชิญเราพิเศษมากนะคะ ข้างหน้าทรายคือ Strawberry Bavarian with Coconut Quenelle อันนี้นะคะเป็นช็อกโกแลต sphere ทีรามิสุ with gold powder and truffle และอันนี้นะคะคือนีโน่เมธานีค่ะเย้
เป็น ครับผม สวัสดีครับ
พี่โน่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม
พี่โน่พี่โน่ต้องกินอันนี้ค่ะ เป็นนูบานี่ fruit punch
ครับผมมี
ของหนูจะเป็น pineapple salt พี่โน่นะได้ถูกพาดพิงถึงมากในการสัมภาษณ์แขกรับเชิญหลายๆคนว่าพี่โน่เนี่ยเป็นคนที่มีส่วนสำคัญให้เขาตัดสินใจ
อืม อืมอร่อย อืม
มาดูแลผิวตัวเอง เพราะว่าถ้าพี่โน่ยอมทำก็แปลว่ามันก็ต้อง
ต้องต้องจำเป็นแล้ว
ต้องจำเป็นแล้วและต้องดีแล้วจริงเหรอ หนูว่าพี่โน่ก็หน้าอย่างนี้มาตลอดตั้งแต่หนูยังเด็กๆเลยนะ
มีพังทราย
เอาเหรอ
ปีนี้พี่ห้าสิบสาม
เออ
ไม่ยอมไปห้าสิบสี่ละ
พอหยุด
หยุดละ ขออยู่ที่ห้าสิบสามที่ไปเรื่อยๆ
ไม่แต่คือเราอะอยากหยุดหน้าเรามันหยุดให้หรือเปล่า
ทรายยังเจอทรายยังเจอพี่เนี่ยในรายการในอะไร พี่แต่งหน้า
มีไฟมีนู่นนี่
อ่าแต่เวลาเราล้างหน้าแล้วเราขาดการดูแลแล้วก็บำรุงตัวเองไปตากแดดทำสวนทำไร่ทำอะไรมันพังหมดเลยครับริ้วรอยต่างๆ
เออ
มันมาหน้าผาก ใต้ตาร่องแก้มร่องปาก
แล้วพอเป็นคนการเป็นคนขับเนี่ยมันยิ่งมีผลไหมมันยิ่งชัดไหม
มาหมดเลย ใจแล้วผิวมีเชื้อฝรั่งแก่เร็วไงเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็มาหมดเลยเนี่ยตรงเนี้ยขอบที่มันเป็นโหนกๆเนี่ยเวลามันโดนแดดมันไหม้มันจะเป็นดำๆดำๆหมดเลยตรงนี้แหละก็คือปัญหาคือมีคนมาทักว่าตัวจริงทำไมเป็นอย่างเงี้ยไม่เห็นหล่อเลย
เออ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 มันจะเป็นปื้น
ก็เอะใจว่าเออสงสัยเราจะต้องดูแลตัวเองแล้วก็ไปสั่งครีมสั่งจากต่างประเทศมายี่ห้อไหนซุปตาคนไหนใช้อะไรไปสั่งมาเลย
ๆอืม เออเออ
เพราะว่าอยากจะรู้ว่ามันมันดีไหม
อืม
ใช้ประมาณสองเดือนสามเดือนก็ยังไม่ค่อยเห็นผลถามว่าเห็นผลไหมมันก็เห็นผลบ้างแต่ไอ้ครีมต่างประเทศเนี่ยอาจจะเป็นเพราะไขมันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบางทีมันทำให้หน้ามันแล้วก็สองมันมีผดเล็กๆขึ้นมันไม่ไม่ได้สักทีพอดีไปเจอเปิ้ลภารดี
อืม
บอกเฮ้ยเปิ้ลตอนตอนก่อนคลอดลูกหลังคลอดลูกอะเปิ้ลผิวแย่มาก
มันพังมาก
ไปหาหมอที่ไหนบอกเปิ้ลไม่ได้หาหมอเปิ้ลใช้ไทรลาจีน่า
เออเออ อืม
เนี่ยเป็นเซรั่มตัวนี้ผมก็ถามบอกว่าซื้อที่ไหนเคาน์เตอร์อยู่ไหนเปิ้ลบอกว่าไม่ใช่เคาน์เตอร์แต่ใช้โทรศัพท์สั่งเอาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
อันนี้ อ่า
เราก็เอเอาแล้วเพราะเราไม่เคยเชื่อของที่สั่งซื้อทางโทรทัศน์เลยเมื่อก่อน
เออ มันได้เหรอ
เมื่อก่อนไม่เคยเชื่อเลยเอาว่าลองก็ลองก็โทรไปที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดก็สั่งมาเซตหนึ่งตอนนั้นเป็นพี่ปุ้ย
เออ อือฮึ ค่ะ
นะเป็นคนโฆษณาอยู่
อืม
ก็เอามาเลยสั่งมาก็เอามาใช้ทาวันแรกนี่คืออาบน้ำเสร็จทาออกมากินน้ำก่อนนอน
อืม
กลับเข้าไปในห้องก็แตะหน้าตัวเอง
อืม
เฮ้ยทาอย่างวะมันไม่เหมือนครีมที่เราเคยทาทุกครั้งที่ทามันจะเนอะเนอะ
ไอ้ครีมฝรั่งที่สั่งมานะอ่า
เออมันจะเนอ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 ะหน้าแต่อันเนี้ยมันจะฉ่ำมาก
เออ
ทั้งๆที่มันดูดูเข้มข้นดูเหนอะใช่ไหมเนี่ยนะ
เหรอเนี่ย เออ
เนี่ยปึ๊บ
เออเออเออปึ๊บ
แป๊บเดียวหายแบบซึมตื่นเช้ามามันก็ทำให้มีความรู้สึกว่าหน้าตาเราชุ่มชื่นใช้ไปได้สองอาทิตย์ช่างแต่งหน้าทักเลยบอกว่าพี่โน่ไปทำอะไรกับผิวไปหาหมอที่ไหนมา เพราะว่ารูขุมขนกระชับสองไม่เปลืองรองพื้นแล้ว
เออ น่ากินรองพื้น
รองพื้นติดอาติดก็ไม่มั่นใจแล้วเพราะว่าตอนนั้นมันก็จะมีเรื่องว่าเวลาใช้ครีมสุ่มสี่สุ่มห้าระวังเรื่องประหลอดเรื่องสเตียรอยด์ก็ส่งไปให้เพื่อนในแลบตรวจไม่มีเลยเขาบอกใช้ไปได้เลยก็เลยตั้งแต่นั้นมาก็คือเชื่อใจในไทรจีน่าใช้จนหมด
อ่าสาร
หนึ่งถึงสอง กระปุกผลลัพธ์เห็นทันทันตาไอ้ที่เป็นฝ้าดำคุณจะทำให้มันมันหายไปเลยจากจากเซรั่มตัวนี้
อย่างเงี้ยไม่ได้
มันจะจางลงครับคุณจะทำให้หน้าคุณตึงเป๊ะแบบฉีดโบท็อกซ์ก็เป็นไปไม่ได้แต่เนี้ยหน้าผมเนี่ยมันขยำได้หมด
จริง
ขยี้ได้หมดไม่ต้องฉีดอะไรผมไม่มีส่วนไหนที่ไปหาหมอศัลยกรรม
อืม
เพราะฉะนั้นผมเอาหน้าผมแท้ๆกับไทรจีน่าที่ผมใช้จริงๆเนี่ยเอามาคุยแล้วก็เอามาฝากแฟนๆรายการคือผมอยากให้ทดลองใช้เพราะว่าเพื่อนผมแม่ผมพ่อผมตอนนี้ใช้หมดแล้วน้องชาย
โอเค เพราะว่าเห็นหน้าลูกตัวเองไง
ใช่ก็คือไม่แม่ใช้ก่อนด้วยแม่แอบใช้
เอาเหรออ๋อเพราะแต่ก่อนคือไม่เชื่อใช่ไหม
จน จนกระทั่งเห็นลูกมาโฆษณาไทรจีน่าเนี่ยนะ
แม่ค่อยกล้า
กล้าไม่ว่าอะไรขอแล้วทีนี้เราใช้กระปุกแม่ใช้ไปสามกระปุกแล้วเอาอย่างนี้วันนี้ใครอยากได้ผมให้โปรโมชั่นพิเศษโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับสามสิบสายซื้อหนึ่งแถมหนึ่งไม่พอครับผมแถมขนาดพกพาไปอีกสอง เจ็ดพันแปดร้อย บาทไม่ต้องซื้อซื้อไป สองพันเก้าร้อย บาท สี่ชิ้นนี้ สองพันเก้าร้อย บาทโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับหรือ ไลน์ ก็ได้ แอท ไตรลาจีน่าโทรมาเลยเงินเดือนไม่ออกก็ไม่เป็นไรโทรมาจองสิทธิ์บอกอยากได้สิทธิ์เนี่ยที่คุณนิโน่พูดในรายการคุณนายจ่ายตลาด
อ่า ค่ะ
ส่งฟรีรูดบัตรได้นะครับของถึงบ้านค่อยจ่ายก็ได้โปรเยอะอย่างนี้ไม่มีแล้วเอางี้ดีกว่าไหนๆมาคุณนายจ่ายตลาดแล้วผมว่าผมให้ไปเลยสิบนาทีนี้ในรายการไม่จำกัดสายโทรมาเท่าไหร่ก็ได้
เฮ้ย
ขนาดเล็กแบบพกพาเนี่ยนะครับจะเลิกทำแล้วนะ
ใช่สิ
จะหมดสต็อกแล้วเพราะฉะนั้นรีบมาโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดไม่จำกัดสายนะครับสิบนาทีนี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแถมพกพาอีกสองจาก
มัน
เจ็ดพันแปดร้อย บาทเหลือ สองพันเก้าร้อย บาทใช้ได้สามเดือนตกวันละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับไม่ต้องลังเลโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดด่วนจองสิทธิ์ของคุณไว้เลยครับ
โอ้ จริงเพราะว่าคือไม่ใช่แค่พี่โน่คนเดียวเนี่ยนะคะที่ใช้เนี่ยคือแต่ละท่านเนี่ยเอ่อ
อืม พี่หมูดิโลก
อาหมูคือหน้าเด้งมากไม่ไหวแล้วอะ
แก่กว่าพี่สิบปีนะปุ้ยพี่ปุ๋ยพี่ปานมาแล้วพี่กิ๊กมยุรินพี่เปิ้ลอ่ามาหมดเลยพี่ตู่นันทิดานี่เจ้าแม่พรีเซนเตอร์บุ๋มปนัดดาอย่างเงี้ยของไม่ดีจริงไม่โฆษณาให้หรอก
เออ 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 เออนางโกรธนะไม่ดีเอาไปให้นางนางปาทิ้งอยู่นะสิทธิ์เนี้ยเฉพาะเวลาที่พี่โน่เขามาเท่านั้นเหลืออีกเจ็ดแปดนาทีเท่านั้น
นางโกรธไม่ดีไปนั่งนะ อือหือ เหลืออีกไม่กี่นาทีแล้วโทรมาที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดนะครับไม่จำกัดสายซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแถมพกพาอีกสองในราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาทใช้ได้สามเดือนตกวันละสามสิบห้าบาทเท่านั้นเงินเดือนไม่ออกก็ไม่เป็นไรโทรมาจองสิทธิ์ที่หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่โน่ด้วยนะคะรวมถึงขอบคุณสถานที่ด้วยนะคะ Hubani Truffle Bar and Restaurant นั่นเองขอบคุณครับพี่โน
ขอบคุณครับดีครับผมจะได้ชิมขนมแล้ว
่ เออ <laughs> สักทีเนาะ
คำถามสัปดาห์นี้มีอยู่ว่า ตลาดยามเย็นที่คุณนายพาน้องเขตมาวันนี้ก็คือตลาดอะไร อย่าลืมเข้าไปร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ ใน Facebook Fanpage คุณนายจ่ายตลาด
Amarin Tiwi.